เป็นจุดรับซื้อทุเรียนพื้นบ้าน บ้านเปิ่งเคลิ่งนะฮะตำบลแม่จันอำเภออุ้มผางจังหวัดตากเป็นช่วงที่ผลผลิตทุเรียนออกสู่ตลาดตอนนี้ก็คึกคักเลยฮะพ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อผลผลิตทุเรียนกันอย่างต่อเนื่องนะครับ เจ๊พรนะฮะหนึ่งในชาวบ้านที่ปลูกทุเรียนพื้นบ้านและเปิดจุดรับซื้อผลผลิตทุเรียนบอกว่าบรรยากาศการซื้อขายทุเรียนพื้นบ้านปีนี้คึกคักกว่าทุกปีเลยครับทุเรียนที่เขาปลูกกันที่นี่คือตรงนี้เนี่ยหมู่บ้านเขาเรียกว่าบ้านเปิ่งเคลิ่งเพราะฉะนั้นชาวบ้านที่เขาปลูกทุเรียนในพื้นที่ตรงนี้แล้วเป็นทุเรียนสายพันธุ์พื้นบ้านเขาก็เลยเรียกกันว่าทุเรียนเปิ่งเคลิ่งนะครับ ก็บอกว่าปีเนี้ย ยอดขายคึกคักจริงๆกว่าทุกปีที่ผ่านมานะครับจากเดิมที่จะขายวางเป็นกองกองหนึ่งเนี่ยเฉลี่ย สี่ถึงห้า ลูกราคา สองถึงสามร้อย บาทนะครับปรากฏว่าตอนแรกๆเนี่ยคนก็ไม่รู้จักเลยฮะลูกค้าทดลองซื้อไปกินแล้วปรากฏว่าถูกใจติดใจ รสชาติของทุเรียนพื้นบ้านเปิ่งเคลิ่งครับนะฮะเจ๊พรบอกว่ารสชาติเนี่ยหวานหอมที่สำคัญสุดๆท่านผู้ชมราคาเข้าถึงได้ราคามิตรภาพ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะคนก็เลยชอบกลายเป็นปากต่อปากเพราะว่าเธอลองไปซื้อเปิ่งเคลิ่งกินดูสิอร่อยไม่แพงนะฮะโอ้โหปากต่อปากไปไวมากครับท่านผู้ชมกลายเป็นว่าปีนี้ครับพ่อค้าแม่ค้าประกาศขายในแพลตฟอร์มออนไลน์ต่อเลยครับ ยอดสั่งจองเพิ่มหลายเท่าตัวตอนนี้ผลผลิตเก็บไม่ทันกันเลยทีเดียวครับท่านผู้ชม ส่วนลูกทุเรียนที่ไม่ได้ขนาดเนี่ยก็จะนำมากวนขายในราคาโลละห้าร้อยบาทเอามากวนกันสดๆแบบนี้นะครับก็ได้รับความนิยมเหมือนกันยอดสั่งจองต่อเนื่องเหมือนกันนะครับสำหรับทุเรียนพื้นบ้านเปิ่งเคลิ่งคาดว่าจะออกสู่ตลาดต่อเนื่องตลอดเดือนมิถุนายนนี้ก็เท่ากับว่าถ้าจะกินทุเรียนพื้นบ้านเปิ่งเคลิ่งของอุ้มผางที่ตากเดือนเดียวเท่านั้นมิถุนายนอ่ะคอทุเรียนทั่วประเทศลอง search หาในออนไลน์ดู <laughs> ลองชิมดู
ค่ะ ไม่รู้ผลผลิต